ค่ะ จาก Orita Thailand นะคะ วันนี้เราก็จะมาจับฉลากจากกิจกรรม Like and Share ครั้งที่สองนะคะ ก็จะมีผู้ที่ทำถูกกติกาดังต่อไปนี้นะคะ ที่ตอบคำถามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ถูกต้องนะคะ เดี๋ยวเราจะมาจับฉลากกันนะคะ ว่าใครจะเป็นผู้โชคดีได้รับโอริต้าหนึ่งกล่อง แล้วก็เจ้าหมีบาวพวงกุญแจนะคะ อ่าเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ผู้ได้รางวัลนะคะ ได้แก่คนนี้ค่ะ คนคนนี้ค่ะ ตอบถูกนะคะว่าโอริต้ามาจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็สำรองนะคะหนึ่งท่านท่านนี้ค่ะ ก็เดี๋ยวทางเราจะติดต่อกลับไปนะคะสำหรับผู้ที่ได้รางวัลท่านแรกนะคะ แล้วก็ถ้า ไม่ได้รับการติดต่อหรืออะไรก็จะติดต่อท่านที่สองไปนะคะ ท่านสำรอง แล้วก็ตอนนี้นะคะทางโอริต้าของเรานะคะพี่ปูเป้ใจดีค่ะ มีกิจกรรมแจกทองก็คือให้ส่งกล่องโอริต้าเขียนชื่อที่อยู่ แล้วก็ส่งมาที่บริษัทโอริตะจำกัดนะคะ ชื่อเอ่อที่อยู่เนี่ยก็มีอยู่ในเพจของเราอยู่แล้ว แล้วก็ถ้าสำหรับผู้ที่ต้องการจะเล่นเกมร่วมสนุกกับเราอีก ก็กดไลค์แล้วก็ดูที่เพจเราติดตามข้อมูลของเรานะคะ จะอัปเดตเรื่อยๆอะค่ะสำหรับผู้ที่ต้องการที่จะสั่งซื้อก็ติดต่อป้อมได้เหมือนเดิมค่ะ ที่ ไลน์ ไอ ดี pkojung นะคะ พี เค โอ เจ ยู เอ็น จี หรือเบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก แปด สาม หก ห้า แปด ขอบคุณค่ะ